ป้านวลหามาเล่า นิทานพื้นบ้านไทย เรื่อง พระสุธนมโนราค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงป้านวลหามาเล่าวันนี้นะคะ ป้านวลก็มาพร้อมกับนิทานพื้นบ้านค่ะ เรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งป้านวลอ่านมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ อันนี้มันกลับด้าน แต่ว่าหน้าปกหนังสือจริงๆเนี่ยก็อยู่หน้าคลิปปกที่ป้านวลลงไว้นะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่านิทานพื้นบ้านฉบับเรื่องเอกแห่งสยามค่ะ ถูกเรียบเรียงและนำมาเขียนโดยนามปากกาออนอินนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ ป้านวลเลือกในนี้มาหนึ่งเรื่องนะคะ ที่จะเล่าให้ฟัง นิทานพื้นบ้านที่ป้านวลเลือกมาวันนี้มีชื่อเรื่องว่า พระสุธนมโนรา เชื่อว่าทุกท่านก็ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็คงจะเคยได้ยินเรื่องพระสุธนมโนรามาบ้างแล้ว แต่เรื่องนี้ป้านวลคิดว่าค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าที่ป้านวลเคยฟัง ป้านวลก็เลยเลือกที่จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ฟังต่อได้ แต่ว่าถ้าท่านใด ไม่ไม่ชอบก็ ต้องรอนิยายของป้านวลนะคะ ซึ่งตอนนี้ป้านวลยังเขียนไม่เสร็จ แต่ว่าก็กลัวว่าจะว่างไปจากช่องก็เลยมาลงให้ฟังกันไปพลางๆก่อนนะคะ เราไปฟังพระสุธนมโนรากันเลยดีกว่าค่ะ ในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะ มีพระราชาองค์หนึ่งค่ะ ทรงมีพระนามว่าพระอาทิตย์วงศ์ค่ะ มีพระมเหสี พระนามว่าพระนางจันเทวีนะคะ ทั้งสองก็อภิเษกสมรสกัน ครองรักกันมา ก็มีพยานรักขึ้นมา หนึ่งองค์ค่ะ เป็นพระราชโอรสนะคะ เมื่อครั้งที่พระนางจันท จันเทวีนะคะ ให้ประสูติพระโอรสก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมานะคะ คือ ตรงสี่มุมเมืองของเมืองที่พระองค์ ปกครองอยู่นะคะ ก็เกิดขุมทรัพย์ขึ้นทั้งสี่มุมเมืองเลย เมืองที่ทั้งสองพระองค์ปกครองอยู่นะคะ มีชื่อว่าเมืองอุดรปัญจา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองปัญจาลนครค่ะ เมื่อพระโอรสนะคะ ประสูติขึ้นมาโดยมีความพิเศษอย่างนี้ค่ะ ข้าราชบริพาร เหล่าข้าราชบริพารนะคะ ขอโทษค่ะ แล้วก็พวกประชาชนเนี่ยค่ะ ก็เลยพร้อมกันถวายพระนามให้กับพระโอรสว่าพระสุทนค่ะ คำว่าสุทนนะคะ ในพจนานุกรมค่ะ มีความหมายว่า ประเสริฐด้วยทรัพย์ มั่งมีทรัพย์ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว ตั้งแต่ที่พระนางจันเทวีนะคะ ให้ประสูติพระโอรสคือพระสุทนขึ้นมาค่ะ เมืองปัญจาลนครก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จนพระโอรสก็เจริญพระชนษาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทางผู้เขียนก็จะไปกล่าวถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าเมืองกินนอนนะคะ ตั้งอยู่ที่เขาไกลลาดค่ะ เมืองนี้ปกครองโดยท่านท้าวประทุมและพระนางจันทกินรีค่ะ ท่านทั้งสองเนี่ยค่ะก็มีพระธิดาอยู่ทั้งหมดเจ็ดองค์นะคะเจ็ดนางด้วยกันเป็นกินรีที่สวยงามมากโดยที่พระธิดาทั้งเจ็ดองค์เนี่ย องค์เล็กเนี่ยสวยที่สุดก็คือนางเอกของเราเองคือนางมโนราเนี่ยแหละค่ะ โดยปกติแล้ว ท่านท้าวประทุมและพระนางจันทกินรีเนี่ยจะอนุญาตให้พระธิดาทั้งเจ็ดเนี่ย สามารถออกไปเที่ยวเล่นกันได้ ในวันปันรสีก็คือวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงนะคะ แล้วทั้งพระธิดาทั้งเจ็ดก็จะรอคอยวันนี้เสมอเลยค่ะก็จะพร้อมใจกันที่ พากันไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตบริเวณ เขาหิมป่าหิมพานต์ค่ะ ใกล้ๆกันกับสระน้ำนั้นนะคะก็จะมีอาสมพระฤาษีท่านหนึ่งค่ะพระฤาษีท่านนั้นมีนามว่าพระฤาษีกัสสปะนะคะ ตรงนี้ก็เล่าไปจบอีกเมืองหนึ่งละ ก็จะกล่าวถึงอีกเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองที่สามเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้เลยทีเดียวค่ะ เมืองที่สามเนี่ยมีชื่อว่ามหาปัญจาลนครนะคะปกครองโดยพระเจ้านันทราชค่ะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะพระเจ้านันทราชก็เห็นว่าทำไมเมืองของตนเนี่ยค่ะ ประชาชนเกิดความทุกข์ยากกันมาก เพราะว่าตอนนี้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูก็เลยนำ ไปเปรียบเทียบกับเมืองของตัวเองกับเมืองของพระบิดาของพระสุทนนะคะ เมืองของพระอาทิตย์วงศ์ค่ะว่าทำไมเมืองนั้นถึงได้อุดมสมบูรณ์นักหนาประชาชนอยู่ดีกินดีแต่ของตัวเองเนี่ย มีปัญหามากประชาชนแบบ ยากไร้แร้นแค้นท่านก็เลยให้ ปุโรหิตของท่านนะคะก็เหล่าอำมาตย์เนี่ยมาปรึกษากันปุโรหิตก็เลยทูลขึ้นมาว่าที่เกิดเรื่องราวเป็นแบบนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าพญาจิตชมพูนาคราชเนี่ยค่ะเกิดความลำเอียงค่ะบันดาลให้ฝนเนี่ยตกอยู่ที่เมืองปัญจาลนครเท่านั้น พอได้ยินแบบนั้นนะคะ ท่านก็ไม่พอพระทัยอะค่ะแล้วปุโรหิตก็ยังทูลเสนอให้หาพราหมณ์ที่เป็นผู้รู้เวทมนต์นะคะ ไป จัดการทำพิธีที่ขอบสระที่บริเวณทิศตะวันออกของเมืองปัญจาลนครค่ะเพื่อที่จะจับพญานาคสังหาร แล้วด้วยอำนาจแห่งเวทมนต์ที่ พระเจ้านันทราชกับพราหมณ์จากเมืองนี้พากันไปทำพิธีตรงบริเวณนั้นนะคะก็ทำให้พญานาคราชเนี่ยค่ะเกิดความรุ่มร้อนมากจนไม่สามารถที่จะทนอยู่ในเมืองบาดาลได้ แต่ก็ต้องอดทนค่ะเพื่อรอเวลาที่จะขึ้นมา เหนือขอบสระ ก็รอให้ พวกพราหมณ์เหล่านี้เลิกทำพิธีเสร็จ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะขึ้นไปหาสมุนไพรมารักษาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพญานาคราชก็รีบแปลงร่างเป็นพราหมณ์ขึ้นมาจากสระหลังจากที่พราหมณ์พวกนั้นเลิกพิธีแล้วกลับไปแล้ว แต่พอขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตัวเองปลอมตัวเป็นพราหมณ์ก็ได้มาเจอกับพรานที่เชี่ยวชาญท้องที่ อยู่ตรงนั้นคนนึงค่ะ พรานคนนี้ก็มีชื่อว่าพรานบุญจำกันได้ไหมคะ พรานที่จับนางมโนรานั่นเองค่ะ ก็พญานาคราชก็เลยขอให้พรานบุญช่วยค่ะ ช่วยไปสังหารพราหมณ์จากมหาปัญจาลนครให้ที พรานบุญก็รับปากที่จะช่วยด้วยความเต็มใจเลยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าพญานาคราชเนี่ยค่ะ มีบุญคุณต่อเมืองของตนที่ตนอาศัยอยู่ก็คือเมืองปัญจาลนครค่ะ ที่พญานาคราชช่วยให้เมืองของตนเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ก็เลยช่วยไปด้วยความเต็มใจก็ไปสังหารพราหมณ์ของเมืองมหาปัญจาลนคร เสร็จแล้วพอเป็นเช่นนั้น พญานาคราชก็เลยประทานแก้วแหวนเงินทองให้แก่พรานบุญเป็นการตอบแทนอย่างมากมายทีเดียวค่ะ และยังรับปากว่าหากวันข้างหน้าพรานบุญมีเรื่องเดือดร้อนให้ท่านต้องช่วยเหลือ ท่านก็จะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ พรานบุญก็ตามรอยสัตว์จนพลัดหลงเข้าไปในป่าหิมพานต์ค่ะ ไปตรงที่บริเวณที่นางกินรีทั้งเจ็ดกำลังลงเล่นน้ำอยู่พอดีค่ะ พอได้เห็นก็ รู้สึก นี่จะทำไงดี อยากจับกินรีไปถวายพระสุทนค่ะ ก็เลยนำความนี้ค่ะไปปรึกษาพระฤาษีกัสสปะที่ตั้งอาสมอยู่ใกล้ๆบริเวณสระน้ำนั้นนะคะ พระฤาษีก็บอกว่าท่านก็ได้ห้ามปรามไว้ค่ะ แล้วก็บอกว่าคนธรรมดาเนี่ยไม่มีทางที่จะจับนางกินรีได้ค่ะ ยกเว้นนอกจากจะมี บ่วงนาคบาศของพญานาคราชเท่านั้น พอพรานบุญได้ยินแบบนั้นนะคะ ก็ โหคราวนี้ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า พญานาคราชกับตนเองเนี่ยเคยมีบุญคุณต่อกันค่ะ ก็เลยรีบกลับไปหาท่านพญานาคราชเลยนะคะ เมื่อพญาจิตชมพูนาคราชรู้ว่า พรานบุญจะเอาบ่วงบากบ่วงนาคราช บ่วงนาคบาศค่ะ จะเอาบ่วงนาคบาศเนี่ยไปจับนางกินรีนะคะ ก็จำต้องให้ไปค่ะ ด้วยความไม่เต็มใจนะคะ ครั้นเมื่อวันเพ็ญเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหล่านางกินรีก็กลับไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตอีกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเนี่ยค่ะ โหรหลวงของทางเมืองกินนอนนะคะ ก็ได้ทำนายว่าพระธิดาองค์เล็กเนี่ยกำลังมีเคราะห์ค่ะ ท่านท้าวประทุมก็เลยตรัสห้าม ธิดาทั้งเจ็ดนะคะ ว่าห้ามไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตอีกค่ะ แต่ว่าพระธิดาทั้งเจ็ดก็ไม่ยอมเชื่อฟังค่ะ ก็แอบหนีไปกันนะคะ ก็บินข้ามเขาไกรลาสไปที่สระอโนดาตในป่าหิมพานต์ค่ะ พอครั้นทั้งเจ็ดมาถึงสระน้ำนะคะ ก็ถอดปีกถอดหางวางกันที่โขดหินนะคะ แล้วก็ ลงไปว่ายน้ำเล่นสำราญเบิกบานใจเหมือนเช่นเคยค่ะ ส่วนพรานบุญ ที่คอยแอบซุ่มรออยู่ค่ะ ก็รีบขว้างบ่วงนาคบาศไป บ่วงนาคบาศนี้ก็ไปคล้องเอาที่ ตัวของนางนางมโนรานะคะ พอพี่สาวทั้งหก คือพระธิดาทั้งหกเนี่ย เห็นว่าน้องอะถูก บ่วงนาคบาศคล้องไว้แล้ว ก็รู้สึกตกใจมากค่ะ กลัวว่าตัวเองจะโดนจับด้วยนะคะ ก็เลย ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ ยอม รีบสวมปีกสวมหางบินหนีกันไปหมดเลยค่ะ คราวนี้ก็เลยเหลือแต่นางมโนราคนเดียวค่ะ ที่ถูก พรานบุญจับตัวไว้ค่ะ ระหว่างที่ มโนราถูกพรานบุญคล้องไว้ด้วยบ่วงนาคบาศนะคะ พรานบุญก็รีบวิ่งไปเก็บปีกเก็บหางของมโนราไว้เลยนะคะ แล้วก็พานางเนี่ยเดินทางมาถึงบ้านเมืองของตน ระหว่างทางก็พอดีกับที่พระสุทนกำลังจะออกประพาสป่าค่ะ ก็เลยเจอกันกลางทางนะคะ เมื่อได้พบกันครั้งแรกก็ พระสุทนก็ เกิดมีใจรักเสน่หาในมโนราทันทีเลยค่ะ เมื่อพรานบุญพูดว่าจะถวายให้ ให้กับพระสุทน พระสุทนก็รีบรับไว้ด้วยความยินดีเลยค่ะ พร้อมกับพระราชทานแก้วแหวนเงินทองเป็นจำนวนมากเป็นรางวัลให้แก่พรานบุญด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมาพระสุทนกับนางมโนราก็เลยได้อภิเษกสมรสกันแล้วก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขนะคะ จนวันหนึ่ง พระสุทนซึ่งอยู่ในตำแหน่งพระยุพราช ตำแหน่งพระยุพราชก็คือตำแหน่งรัชทายาท ก็คือผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ต่อจากพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ ก็เกิดพอใจในการปฏิบัติงานของพราหมณ์หนุ่มผู้หนึ่งค่ะ ก็เลยได้ออกปากกับพราหมณ์หนุ่มผู้นี้ว่า เมื่อวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชสมบัติค่ะ พระองค์จะทรงตั้งพราหมณ์หนุ่มผู้นี้ขึ้นเป็นปุโรหิต เรื่องนี้ก็ ดันมีคนมาได้ยินก็คือเป็นลูกชายของปุโรหิตท่านปัจจุบันนี้แหละค่ะ ก็เกิดมาได้ยินเรื่องนี้เข้าก็ไปบอกกับพ่อของตัวเองนะคะ ท่านปุโรหิตก็รู้สึกโกรธมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองก็หมายมั่นปั้นมือที่จะให้ลูกขึ้นมารับตำแหน่งนี้แทนนะคะ ด้วยความโกรธและความอาฆาตที่มีต่อพระสุทนนะคะ ปุโรหิตเฒ่าก็เลย แอบมีสารลับค่ะ ไปถึงท้าวนันทราชแห่งเมืองมหาปัญจาลนครนะคะ ให้ยกกองทัพมาตีที่เมืองปัญจาลนครของตนค่ะ โดยตนเนี่ยจะเป็นไส้ศึกให้ และหากว่าทำการสำเร็จ ตัวปุโรหิตเนี่ยค่ะก็จะจับนางมโนราชายาผู้เลอโฉมของพระสุทนเนี่ยถวายให้เป็นข้าบาทบจริกาคือให้เป็นนางบำเรอของ ท้าวนันทราชด้วยค่ะ ท้าวนันทราชก็เลยพอได้รับสารนะคะ ก็รีบยกทัพมาตีที่เมืองปัญจลนครทันทีค่ะ พระสุทน ก็ได้นำทัพออกต่อสู้อย่างกล้าหาญนะคะ แต่ในระหว่างที่กำลังรบกันอยู่ติดพันนั้นนะคะ ท้าวอาทิตย์วงศ์ก็คือพระบิดาของพระสุทนเนี่ยก็ได้เกิดพระสุบินขึ้นมาค่ะ ก็ ฝันว่าไส้ของพระองค์นะคะ ออกมาโอบเอาจักรวาลไว้โดยรอบ ท่านก็เลยเรียกปุโรหิตมาทำนายความฝันค่ะ ปุโรหิตเนี่ย ได้ฟังแล้วก็รู้นะคะว่าเนี่ยเป็นพระสุบินที่ เป็นฝันดี แต่ว่าก็ใช้โอกาสนี้ค่ะ เป็นช่องทางที่จะทำให้พระสุทนหมดกำลังพระทัยในการสู้รบค่ะ ก็เลยแกล้งทำนายว่า อันนี้เป็นนิมิตร้ายจะเกิดภัยพิบัติกับบ้านเมืองค่ะ ต้องมีการแก้ไขด้วยการทำพิธีบูชายัญแก่เทพยดาค่ะ ซึ่งต้องใช้เครื่องเซ่นสังเวยทั้งหมดสามอย่างนะคะ สามอย่างนี้ก็มี หนึ่ง สัตว์สี่เท้าค่ะ สอง สัตว์สองเท้า สาม คนทันค่ะ พอทราบกันไหมคะว่าคนทันคืออะไร คนทันก็คือเทวดาที่ ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการดนตรีนะคะ การขับร้องนะคะ ซึ่งของเส้นสังเวยเนี่ยสองอย่างแรกเนี่ยท่านท้าวอาทิตย์วงศ์เนี่ยหาได้แน่นอน แต่คนทันเนี่ย จะไปหาที่ไหนล่ะคะ ใช่ไหมคะ ปุโรหิตก็เลยสบโอกาสค่ะ ก็เลยกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็ให้นำนางมโนราเนี่ยมาบูชายันแทนค่ะ เพราะแต่ก่อนเนี้ยบ้านเมืองอยู่มาโดยตลอดเนี่ยค่ะ ก็อยู่เย็นเป็นสุขมาโดยตลอด แต่พอ ครั้นพระสุทนเนี่ยได้นางมาเป็นชายา ก็ถึงกับเกิดศึกสงคราม หากไม่ทำตามที่บอกนะคะ พระสุทนอาจจะต้องแพ้ศึก แล้วจะยังผลให้ประชาชนต้องได้รับความเดือดร้อนค่ะ ท้าวอาทิตย์วงศ์ได้ยินดังนั้นก็จำพระทัยที่ต้องทำตามที่ปุโรหิตเพชรทูลค่ะ เรื่องราวที่ท้าวอาทิตย์วงศ์พูดคุยกับปุโรหิตนะคะ ก็ได้มีผู้คน เข้าไปร่วงรู้อีกแล้วค่ะ นั่นก็คือนางกำนันนะคะ ก็แอบได้ยินค่ะ ก็เลยรีบนำเรื่องนี้ไปทูลพระนางจันเทวีค่ะ กับนางมโนรานะคะ เมื่อพระนางจันเทวีกับ นางมโนราได้ยินเนี่ย พระนางจันเทวีก็รีบเสด็จไปหาพระอาทิตย์วงศ์เลยค่ะ เพื่อที่จะคัดค้านเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยปุโรหิตก็ ไม่ยอมให้เข้าไปเฝ้าพระอาทิตย์วงศ์ค่ะ บอกว่ากำลังทำพิธีอยู่อะไรเงี้ย ห้ามผู้ใดเข้าเฝ้าโดยเด็ดขาด นางมโนราได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจมากค่ะ ก็เลยขอร้องกับ พระนางจันเทวีว่า ไหนๆนางก็จะต้องตายแล้วค่ะ ก็ขอโอกาสที่จะ รำถวาย ให้ ท่านท่านอาทิตย์วงศ์กับพระนางจันเทวีได้ทอดพระเนตรสักครั้งก่อนที่นางจะตายค่ะ ซึ่งพระนางจันเทวีก็ยอมรับคำขอร้องนั้นนะคะ ขณะที่นางมโนราใส่ปีกใส่หางเพื่อรำถวายให้ทั้งสองพระองค์ทอดพระเนตรค่ะ ทั้งสองพระองค์ก็ทอดพระเนตรอย่างเพลิดเพลินระหว่างนั้น นางก็เลยสบโอกาสก็เลยบินหนีออกทางช่องหน้าต่างไปเลยค่ะ ก็บินไปจนถึงป่าหิมพานต์นะคะ พอไปถึงที่นั่นก็รีบเข้าไปแวะหาท่านพระฤาษีค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังโดยละเอียดค่ะ พร้อมกับขอให้พระฤาษีนะคะ ช่วยห้ามพระสุทน ถ้าพระสุทนตามมาถึงที่นี่ มาถึงป่าหิมพานต์เนี่ยค่ะ ก็ให้ช่วยห้ามพระสุทนที่ว่าอย่าได้ตามนางไปอีกเลยค่ะ เพราะว่าเส้นทางที่จะไปสู่เขาไกรลาสนั้นนะคะ ทั้งกันดารแล้วก็มีพยันอันตรายมากมาย ควรที่จะให้พระองค์เนี่ยหาพระธิดาของกษัตริย์เมืองอื่นเนี่ยมาเป็นมเหสีแทน ก็อย่าได้คิดถึงหรืออะไรในตัวตนอีกเลย ในนางมโนราอีกเลยนะคะ แต่หากพระฤาษีห้ามปรามแล้ว แต่ก็ยังไม่อาจห้ามพระสุทนได้ ก็ค่อยชี้เส้นทางให้พระสุทนเนี่ยไปสู่เขาไกรลาสตามที่นางบอกกับพระฤาษีไว้โดยละเอียดค่ะ หลังจากที่พระฤาษีนะคะ ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากนางมโนราแล้วค่ะ ก็ได้รับคำขอร้องของนางไว้ค่ะ แล้วก็รับสิ่งของที่นางฝากไว้ด้วยค่ะ สิ่งของที่มโนราฝากพระฤาษีไว้นะคะ ก็มีภูษากับธรรมรงค์ก็เป็นผ้ากับแหวน แล้วก็ยังฝากยาไว้เพื่อถวายให้กับพระสุทนด้วยค่ะ เมื่อแยกจากพระฤาษีแล้วนะคะ นางมโนราก็บินกลับไปที่เขาไกลลาดค่ะ กลับไปถึงที่นั่นแล้ว ท่านท้าวประทุมกับพระนางจันทกินรีนะคะ รวมถึงพี่น้องทั้งหกของพระนางก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้เจอน้องคนเล็กอีกครั้ง เพราะว่าจากกันไปหลายปีเลยค่ะ แต่เมื่อกลับไปถึงเมืองกินนอนแล้ว พระนางก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ค่ะ เพราะว่าพระบิดาเนี่ยให้พระนางต้องออกไปอยู่ที่ปราสาทนอกเมือง เป็นเวลาทั้งหมด เจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดวัน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้หมดกลิ่นอายของมนุษย์ ถึงจะกลับเข้ามาอยู่ในเมืองกินนอนได้อย่างเดิมค่ะ ฝ่ายพระสุทนนะคะ เมื่อชนะศึกก็รีบกลับบ้านเมืองตนเองทันทีค่ะ กลับมาแล้วก็ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยออกคำสั่งให้นำปุโรหิตมาสอบสวน แล้วก็ลงโทษ จากนั้นก็ได้ออกติดตามหานางมโนราค่ะ ก็เดินทางมาจนได้พบกับพระฤาษีนะคะ พระฤาษีก็ได้บอกตามที่นางมโนราบอกค่ะ แต่พระสุทนก็ไม่ยอมตัดใจค่ะ คราวนี้พระฤาษีก็เลยเอาของที่นางมโนราฝากไว้ทั้งหมดให้กับพระสุทน แล้วก็บอกหนทางที่จะไปเมืองอ่ากินนอนที่เขาไกรลาสอย่างละเอียดทีเดียวค่ะ พอทราบเรื่องราวทั้งหมดจากพระฤาษีแล้วรวมถึงวิธี เอ่อ วิธีทางที่จะไป วิ- วิธีที่จะไปยังเมืองกินนอนนะเขาไกรลาสเนี่ยนะคะ พระสุทนก็ออกเดินทางไปทางทิศเหนือค่ะ แล้วก็ ก็ไปถึงป่าไม้มีพิษค่ะ ก็จับลูกลิงตัวหนึ่งไปด้วยตามที่นางมโนราบอกไว้กับพระฤาษีนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่อยู่ในป่าเนี่ย พระสุทนก็ถ้าจะเก็บผลไม้อะไรเสวยเนี่ยค่ะ ก็ให้เอาผลไม้นั้นนะให้ลิงกินก่อน ถ้าลิงกินแล้วไม่เป็นอะไรอ่ะ พระสุทนก็ถึงจะ อ่า เอาผลไม้นั้นมาเสวยได้ค่ะ แล้วก็ผ่านด่านแรกไปแล้วก็ผ่านไปถึงป่าใหญ่ค่ะ ก็ให้เอาผ้าที่นางมโนราให้ไว้เนี่ยค่ะ ห่มตัวแนบกายนอนนิ่งอยู่นะคะ เมื่อเห็นนกหัสดีลิงก็คือนกบนสวงสวรรค์นะคะ บินผ่านมาเห็นผ้ากำพลสีแดงห่อตัวอยู่ ก็ทำตามที่นางมโนราบอกทุกอย่างนะคะ พอนกนั่นเห็นพระสุทนเอาผ้านี่ห่อตัวอยู่ค่ะ ก็นึกว่าพระสุทนเป็นอาหารค่ะ ก็รีบโฉบแล้วนำกลับไปไว้บนรังของตนเองบนต้นไม้ใหญ่ พอนกทำดังนั้นแล้วนะคะ พระสุทนก็ปรบมือเสียงดังจนนกตัวนั้นตกใจบินหนีไปค่ะ จากนั้นพระสุทนก็ปีนลงมาจากต้นไม้ใหญ่ออกเดินทางต่อไปค่ะ จนไปพบพญาคชสาร ก็คือพญาช้างนะคะ ยืนขวางทางพระองค์ไว้ค่ะ พระองค์ก็เลยเอาผงยาวิเศษที่นางมโนราให้ไว้นะคะ ทาตัวแล้วก็ร่ายเวทมนต์ พญาช้างก็ถ่างขาออกค่ะ พระสุทนก็สามารถลอดท้องผ่านด่านไปได้อีกด่านอย่างปลอดภัยนะคะ จนมาถึงช่องเขากระทบค่ะ ซึ่งมีหินขนาดใหญ่สองก้อน วิ่งเข้ามากระทบหากันอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พระสุทนก็ร่ายมนต์ที่นางมโนราเขียนฝากพระฤาษีให้ไว้ ก็สามารถผ่านด่านนี้ไปได้อย่างปลอดภัยอีกนะคะ นอกจากนั้นยังต้องผ่านด่านอันตรายอีกหลายๆด่านค่ะ เช่น ดงผีเสื้อสมุทร ป่าหญ้าคมคม ภูเขาเงินภูเขาทอง ป่าไผ่ ป่าอ้อ และป่าดงดิบ ซึ่งขึ้นอยู่ในทะเลลึก มีหนามแหลมคม และมีอสรพิษร้ายนานาชนิด แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งสิ้นที่พูดมานี้ พระสุทนก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยหัวใจอันแน่วแน่วแน่และเด็ดเดี่ยวนะคะ พ้นป่าดงดิบกลางทะเลลึก คราวนี้ พระสุทนได้พบกับยักษ์ใหญ่ที่สูงเจ็ดชั่วลำตาล ถือกระบองขวางหน้าอยู่ จึง ประหารยักษ์ตนนั้นด้วยลูกศรอาบยาพิษ และก็ไต่ตามตัวของมันข้ามแม่น้ำไปยังอีกฟากหนึ่งค่ะ ข้ามไปแล้วก็ไปพบงูเหลือมที่นอนเอาหัว พาดสองฝั่งของสระใหญ่ พระสุทนก็ใช้วิธีเดินเหยียบที่ลำตัวงูค่ะ แทนการข้ามสะพานนะคะ ก็ข้ามไปจนถึงป่าหนามซึ่งไม่สามารถเดินผ่านไปได้ พระสุทนนึกถึงคำของนางมโนราค่ะ ที่สั่งไว้กับท่านพระฤาษีนะคะ ว่าให้สังเกตพวกนกยักษ์ที่ทำรังอาศัยอยู่บนยอดไม้ค่ะ หากมีนกตัวใดที่บินมาจากทิศอุดร ก็ให้พระองค์ไต่ขึ้นไปบนรัง และก็หลบซ่อนอยู่ในปีกของมัน ซึ่งพระสุทนก็ทำตามนั้นค่ะ รุ่งเช้า เมื่อนกยักษ์ บินออกไปหากินณเขาไกรลาศค่ะ บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ครบเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดวันที่นางมโนรานะคะ ออกไปอยู่ที่ปราสาทนอก นอกเขาไกรลาศนะคะ ครบแล้วค่ะ พระบิดาก็เลยให้รับตัวกลับเข้ามาค่ะ แล้วจัดพิธีสมโภชรับนางกลับมาอยู่ ใน เขาไกรลาศคือในพระราชวังของพระองค์เหมือนเดิม พระสุทนซึ่ง แอบอยู่ ใต้ปีกนกเนี่ยค่ะ ก็ได้ดึงขนของนกยักษ์ออกมาเจ็ดอันค่ะ แล้วก็ใช้ขนอันนั้นนะคะ เป็นเครื่องพาตัวเองร่อนลงสู่พื้น พอดีร่อนผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ริมสระอโนดาตค่ะ พระสุทนจึงโผล่เข้าเกาะลำต้น และโหนกิ่งไต่ลงมาได้อย่างปลอดภัย ในวันนั้นเอง เหล่าหกพี่น้องกินรีนะคะ และบริวารได้มาตักน้ำที่สระอโนดาต เพื่อนำไปส่งชำระกายของนางมโนรา น้องคนเล็ก เพื่อจะให้พ้นกลิ่นสาบของมนุษย์ค่ะ พระสุทนก็เลยถอดแหวนที่นางมโนราฝากไว้กับพระฤาษีเนี่ยค่ะ ซึ่งให้มาเป็นของของพระองค์เนี่ย แอบหย่อนลงไปในหม้อน้ำของนางกินรีบริวารค่ะ แล้วอธิษฐานตั้งจิตว่า ด้วยบุพเพสันนิวาสที่พระองค์เคยทำบุญร่วมกันมากับนางมโนรานะคะ ขออย่าให้ผู้ใดพบเห็นแหวนนี้นอกจากนางอันเป็นที่รักค่ะ ด้วยแรงอธิษฐาน เมื่อนางกินรีบริวารตักน้ำสงรดให้นางมโนรา แหวนนั้นก็เลื่อนลงมาสวมที่นิ้วของนางพอดีเลยค่ะ นางมโนราก็เห็นแหวนก็จำได้ค่ะ ก็รู้ทันทีว่าบัดนี้พระสุทนได้ติดตามมาจนถึงเขาไกรลาศแล้ว จึงเรียกนางกินรีบริวารมาสอบถาม รู้ว่าพระสุทนอยู่ที่สระอโนดาตก็ดีใจมากค่ะ สั่งให้จัดอาหารและเครื่องทรงไปถวายพระสุทน แล้วตัวนางเองก็รีบนำความไปบอกแก่จันทกินรีผู้เป็นมารดาค่ะ เมื่อท่านท้าวประทุมได้ทราบเรื่องจากพระมเหสีนะคะ ก็นึกชมในความกล้าหาญและดวงใจรักที่เด็ดเดี่ยวของพระสุทนค่ะ ซึ่งสามารถเดินทางมาถึงเขาไกรลาศได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แถมมามาได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยทั้งที่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น พระองค์ก็เลยมีรับสั่งให้จัดขบวน เชิญเสด็จเข้ามาในวังค่ะ แล้วเรียกประชุมเหล่าเทวดาและคนธรรพ์ให้มาเป็นพยานในการพิสูจน์ว่า พระสุทนจะสามารถผ่านการทดสอบได้หรือไม่ ยังมีการทดสอบอีกนะคะ ด่านแรกนั้นท่านท้าวปทุมก็ให้พระสุทนลองฤทธิ์โดยการยกศรวิเศษค่ะ และแท่งศิลาใหญ่อีกด้วย ซึ่งปกติการที่จะยกได้เนี่ยจะต้องใช้กำลังของบุรุษถึง หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวค่ะ พระสุทนก็อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ท่านช่วย ซึ่งก็สามารถผ่านการทดสอบไปได้ ด่านสุดท้าย ท้าวประทุมสั่งให้ธิดากินรีทั้งหกแต่งกายให้เหมือนกันกับนางมโนราค่ะ และให้พระสุทนชี้ว่าผู้ใดคือชายาของพระองค์ อันนี้เดือดร้อนถึงพระอินทร์ท่านนะคะ พระอินทร์ท่านต้องลงมาช่วยสงเคราะห์ค่ะ โดยแปลงตนเป็นแมลงวันค่ะ มากระซิบบอกที่หูของพระสุทน แล้วก็บินไปเกาะที่ผมของนางมโนรานะคะ พระสุทนก็เลยชี้ได้ถูกต้องค่ะ พลันเหล่าคนทันวิชาธรต่างบรรเลงดนตรีขับร้องสรรเสริญความรักอันมั่นคงของพระสุทนและนางมโนราที่มีต่อกันค่ะ และก็ตั้งแต่นั้นนะคะ พระสุทนก็ครองรักกับนางมโนราอย่างมีความสุขในเมืองกินนอนได้ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นพระองค์ก็พานางกลับสู่เมืองปัญจาลนคร ปกครองแผ่นดินอย่างสงบสุขสืบต่อมาค่ะ ในที่สุดก็จบแล้วนะคะ พระสุทนมโนราในเวอร์ชั่นที่ป้านวลหามาเล่าก็เล่าแล้วแต่ว่าสนุกหรือไม่สนุกเนี่ยก็ป้านวลก็ยังเล่าไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของป้านวลนะคะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อย่าลืมนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าป้านวลเขียนนิยายเสร็จแล้วก็จะรีบลงให้ได้ฟังกัน วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ